ละครชีวิตรัก รักผิดแผนตอนที่ 6 สารีกลับมาที่ประเทศไทย หลังจากไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นหลายวัน เธอรีบกลับมาหาชายคนรักด้วยความคิดถึง ที่รักคะ หลีกลับมาแล้วค่ะ หลีมีของมาฝากตั้งหลายอย่างนะคะ ที่รัก อยู่นี่เอง ขอบคุณนะสาลีที่อุตส่าห์ซื้อของมาฝากผม นอกจากของฝากแล้ว หลี ซื้อกับข้าวมาหลายอย่างเลยนะคะ กินข้าวด้วยกันนะวันนี้อ่ะหลีไม่ได้กินข้าวกับคุณตั้งหลายวัน คิดถึงมากเลยค่ะ กินอะไรก็ไม่อร่อย ขอบคุณมากนะหลี แต่ผมยังไม่ค่อยหิวเลยอ่ะ คุณกินก่อนได้เลยนะ ไม่สบายหรือเปล่า ทำไมทำหน้าแปลกๆ เปล่าจ้ะ ผมแค่รู้สึกเหนื่อยๆเท่านั้นเองอ่ะ เหนื่อยเหรอ ถ่ายละครหนักเหรอคะ ถ้างั้นหลีนวดให้เอาไหม ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องนวดให้หรอก ผมแค่ขอนอนพักนิดหน่อยก็น่าจะดีขึ้น ชายหนุ่มบอก แล้วล้มตัวลงนอนบนโซฟา หญิงสาวจึงมองเขาอย่างไม่สบายใจ ทางด้านจอมนางเองก็ลาออกจากงาน แปะไว้เพียงโน้ตบอกเพื่อนว่าเธอจะไปอยู่ต่างจังหวัดชั่วคราว เอ๊ะ หายไปไหนก็ไม่ยอมบอกนะยายจอมนาง บอกแต่ว่าจะไปอยู่ต่างจังหวัด ต่างจังหวัดที่ไหนก็ไม่บอก น่าติงจริงๆ เพื่อนคนนี้ ฮัลโหล จอมนาง นี่แกอยู่ไหนอ่ะ ฉันกลับจากญี่ปุ่น ซื้อของมาฝากแกเยอะแยะ แล้วก็มาเจอโน้ตแปะหน้ากระจกว่าแกไม่อยู่เนี่ย ฉันมาอยู่ที่น่านกับแม่น่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ก่อนที่แกจะแต่งงานน่ะ ฉันจะจ่ายค่าเช่าห้องหารครึ่งกับแกเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าตอนเนี้ย ตัวฉันอยู่กับแม่เท่านั้นเอง ฉันไม่ได้ห่วงเรื่องใครจะมาหารหรือไม่มาหารค่าเช่าห้องหรอกนะ ฉันแค่แปลกใจว่าทำไมอยู่ๆแกย้ายออก ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า บ้า ไม่มีอะไรสักหน่อย แกไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันก็แค่ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน เบื่อๆ ก็เลยลาออกกระทันหันน่ะ แล้วก็ไม่อยากอยู่กรุงเทพ อีกอย่างแม่ก็ไม่ค่อยสบายด้วย ฉันก็เลยมาดูแล แล้วแกจะไปทำงานที่ไหน ยังไม่คิดเลย ช่วยแม่ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่แถวนี้ก่อน เอาไว้เบื่องานเกษตรเมื่อไหร่ ค่อยกลับไปทำงาน ตามใจ สบายใจเมื่อไหร่ก็กลับมานะ ฉันยังรอแกเสมอ จ้า ยังไงฉันก็ต้องกลับไปงานแต่งงานของแกอยู่แล้วล่ะ ฉันก็รอเขามาขออยู่เนี่ย บอกว่าจะมาขอฉันแต่งงาน ขอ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  สุดท้ายก็เลื่อนไป เออ เลื่อนไปเดี๋ยวเขาก็มาแต่งน่ะ ขอให้แกโชคดีได้แต่งงานไวๆนะ ขอบใจนะ นี่ แกไม่เป็นอะไรแน่นะ ไม่ได้เป็นอะไร แค่นี้นะ ฉันปวดหัวมากเลยอะ เออ พักผ่อนนะ จอมนางวางสายไปด้วยความรู้สึกเศร้าๆ นาง มากินขนมก่อนสิลูก แม่ทำขนมเอาไว้ให้เยอะแยะเลยนะ ยังไม่มีใครกินเลยเนี่ย แม่ก็นางกำลังลดความอ้วนอยู่ แม่ก็เสนอขนมนั่นขนมนี่มาอยู่ได้ นางอ่ะอ้วนจะตายอยู่แล้วนะ อ้วนอะไร แค่นี้แหละกำลังน่ารัก แม่ชอบ น่ารักอะไรล่ะแม่ ก็พอแม่กรอกหูนางอ่ะว่าอ้วนตุ้ยหนุ่ยแบบนี้มันน่ารักมาตั้งแต่เด็ก นางก็เลยกินเอากินเอา จนน้ำหนักมันพุ่งทะยานไปไกลไม่ลงแล้วเนี่ยแม่ แหม ปลูกผักปลูกหญ้า ทำงานทั้งวันเดี๋ยวก็ผอมเองแหละ แกมาช่วยแม่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แม่ก็หายเหงา จ้า กินก็กิน ถ้าอ้วนเป็นหมูเดินไม่ไหวแม่ก็เข็นละกัน หญิงสาวบอกแล้วกินข้าวร่วมกันกับแม่ เธอก็ได้พบว่าชีวิตที่นี่เรียบง่ายมีความสุขสงบดีกว่าอยู่กรุงเทพ หญิงสาวปลูกผักเลี้ยงสัตว์ช่วยแม่ ทำงานออกกำลังกายทุกวันทุกวันจนผ่านไปหลายเดือน นาง จอมนาง จ๋าแม่ ไปะลูก แม่ทำแกงป่าแล้วก็ขนมจีนเอาไว้ไปกินกัน ได้จ้ะ เดี๋ยวขอเอาอาหารให้ไก่แป๊บหนึ่งนะ กุ๊ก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 กินอาหารเยอะๆนะ พวกแกจะได้โตเร็วๆออกไข่เยอะๆ เออ แม่ลืมบอก มีโทรศัพท์มานะลูก ใครล่ะคะแม่ สาลี สาลีโทรมาหาตั้งหลายสายแล้ว แม่มัวทำกับข้าวก็เลยลืมเดินมาบอก ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวนางโทรกลับ ขอให้อาหารไก่แป๊บหนึ่ง ไงจอมนาง เงียบหายไปเลยนะ ฉันไม่โทรหาแก แกก็ไม่ยอมโทรหาฉัน ใจร้ายจริงๆเลย ฉันคิดถึงคิดถึงคิดถึงแกมาก ปากหวานจริงๆเลยนะแก แล้วแกสบายดีไหม ช่วงนี้ฉันยุ่งๆอ่ะ ต้องปลูกผัก ดูแลผัก เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ พอถึงบ้านก็หลับเป็นตายเลยอ่ะแก ก็ดีสบายดี ฉันโทรหาแกเนี่ยเพื่อจะบอกแกว่า ฉันกำลังจะแต่งงานนะ จริงเหรอ ดีใจด้วยนะสารี แต่ฉันไม่สบายใจอ่ะ จอมทัพดูแปลกๆไปนะช่วงนี้ แปลกยังไงอ่ะ เขาดูเหม่อลอย ถามคำตอบคำ ยังไงก็ไม่รู้ เหมือนเขากำลังคิดถึงใครอยู่ ไม่หรอกมั้ง แกแล้วก็ คิดมาก จะแต่งงานกันอยู่แล้ว จะระแวงเขาไปทำไมอ่ะ ฉันก็พยายามคิดแบบนั้นแหละ จะได้สบายใจ แต่หลายเดือนมาเนี่ย ฉันก็รู้สึกได้นะ ว่าจอมทัพเขาไม่เหมือนเดิม แกแล้วก็คิดมาก เดี๋ยวนะ แม่คะ กลิ่นอะไรเหม็นๆ แค่นี้ก่อนนะสารี แม่ทำอะไรก็ไม่รู้ เหม็นคลุกบ้านเลย จอมนางวางสายแล้ววิ่งออกไปอาเจียน แม่ทำอะไรอะเหม็นจัง ก็ทำผัดสตอของชอบของแกไงล่ะ แม่ก็ทำเหมือนเดิมทุกวันน่ะ เป็นอะไร ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหว เหม็นมากเลยแม่ อะไรของแก เหม็นอะไร หอมกะปิ หอมสตอจะตาย ของชอบของแกทั้งนั้นนะ จะอ้วกอ่ะแม่ พอแล้วพอแล้ว ปิดประตูครัวด้วย โอเคโอเค แม่เอาไปเก็บ แม่ของจอมนางได้แต่มองลูกสาวอย่างแปลกใจ อะไรกันลูกคนนี้ เหม็นนั่นเหม็นนี่ แถมยังอาเจียน ยังกับคนท้อง ก็จบลงไปแล้วนะ รักผิดแผนนะคะ ผิดแผนกันจริงๆเลย แล้วอย่างนี้จะทำยังไงนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน น้องๆอยากให้ใครเป็นนางเอกระหว่างจอมนางกับสารี ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ